บังชีฮยอกเจ้าพ่อวงการ K-POP เจ้าของ BTS และ NewJeans จุดเริ่มต้นของคุณบังชีฮยอกเนี่ยนะคะเริ่มมาจากคำชักชวนของคุณปาร์คจินยองค่ะผู้ก่อตั้งค่าย JYP Entertainment ซึ่งเขาเนี่ยได้ชวนให้มาร่วมงานกันในฐานะนักแต่งเพลงแล้วก็โปรดิวเซอร์ซึ่งการเข้ามาของเขาเนี่ยนะคะก็ได้ช่วยให้ศิลปิน JYP ยุคแรกๆเนี่ยมีผลงานการแจ้งเกิดเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็น Rain แล้วก็ GOD รวมถึงมีส่วนในการช่วยให้ค่าย JYP เนี่ยนะคะมีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นมาด้วยและด้วยความที่คุณบังชีฮยอกเขาเป็นคนหลงใหลในการแต่งเพลงแล้วก็มีความสุขที่ได้ปั้นศิลปินค่ะในปี 2005 คุณบังชีฮยอกเลยตัดสินใจลาออกแล้วก็มาเช่าตึกเล็กๆเพื่อเปิดค่ายของตัวเองค่ะชื่อว่า Big Hit Entertainment แต่การเริ่มต้นใหม่ของเขาเนี่ยก็ไม่ง่ายเลยค่ะเพราะว่าตลาด K-POP ในตอนนั้นเนี่ยมีค่ายยักษ์ใหญ่มากถึง3ค่ายครองตลาดอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น SM YG แล้วก็ JYP เนี่ยก็เลยทำให้ไม่ว่าคุณบังจีฮยอกเขาจะพยายามปั้นศิลปินหรือว่าทำผลงานเพลงให้เด็กในค่ายเท่าไหร่เนี่ยก็ยังไม่ประสบความสำเร็จสักทีแต่แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญของค่าย Big Hit ก็มาถึงค่ะเมื่อคุณบังชีฮยอกเนี่ยเขาได้รู้จักกับคุณคิมนัมจุนหรือว่า RM ซึ่งเขาคนนี้เนี่ยเป็นเด็กหนุ่มมากความสามารถโดยเฉพาะในเรื่องของการแรปจนทำให้คุณบังชีฮยอกเนี่ยนะคะเกิดไอเดียอยากที่จะสร้างศิลปินกลุ่มขึ้นมาก็เลยได้มีการหาสมาชิกคนอื่นๆเข้ามาเพิ่มเติมแล้วก็รวมกันกลายเป็นวง BTS แต่ว่าในช่วงแรกที่เดบิวต์ไปเนี่ยนะคะบอกเลยว่ากระแสตอบรับเนี่ยมันก็ยังไม่ค่อยดีค่ะจนหลายคนเนี่ยมองว่าวงนี้น่าจะไปได้ไม่ไกลเท่าไหร่ด้วยซ้ำแต่ทางด้านของคุณบังชีฮยอกเนี่ยนะคะเขาก็ไม่ได้ถอดใจเลยค่ะพยายามหากลยุทธ์ต่างๆเพื่อมาสร้างความแตกต่างแล้วก็สู้กับพวกค่ายใหญ่ๆให้ได้ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือการเชื่อมศิลปินกับแฟนเพลงค่ะผ่านสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆซึ่งเนี่ยก็ทำให้แฟนคลับสามารถมีโอกาสได้พูดคุยกับศิลปินที่พวกเขาชื่นชอบรวมไปถึงเห็นมุมน่ารักน่ารักแล้วก็การเติบโตของพวกเขาเนี่ยอย่างใกล้ชิดต่างจากค่ายอื่นๆค่ะที่ในยุคนั้นเนี่ยค่อนข้างจะเข้มงวดมากๆกว่าแฟนคลับจะได้เจอศิลปินทีนึงเนี่ยนะคะต้องรอตามคอนเสิร์ตหรือรอเวลาที่พวกเขาเนี่ยไปออกตามรายการทีวีนอกจากนี้คุณบังชีฮยอกเนี่ยเขาก็ยังมีการเปิดโอกาสให้ member ของ BTS เนี่ยนะคะมีส่วนร่วมในการแต่งเพลงของวงด้วยนี่ก็เลยทำให้เพลงของวง BTS เนี่ยมีเสน่ห์และก็มีความแตกต่างไม่เหมือนใครซึ่งจากกลยุทธ์ต่างๆทั้งหมดนี้เองค่ะก็เลยทำให้ฐานแฟนคลับของวง BTS เนี่ยนะคะมีความแข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆจนสามารถขยายตลาดไปยังต่างประเทศได้เราเลยได้เห็นวง BTS เนี่ยมีผลงาน collab กับศิลปินดังระดับโลกมากมายไม่ว่าจะเป็น Nicki Minaj Coldplay แล้วก็ Charlie Puth ฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยค่าย Big Hit ก็ไม่ใช่ค่ายเพลงเล็กๆในเกาหลีที่ใครไม่รู้จักอีกต่อไปแล้วแต่ได้กลายมาเป็นค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกเลยโดยในปี 2020 ค่ะทาง Big Hit ก็ได้มีการ IPO เข้าตลาดเกาหลีใต้ได้สำเร็จแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างภายในบริษัทใหม่ค่ะโดยตั้งให้ HYBE Corporation เนี่ยเป็นบริษัทแม่ส่วน Big Hit Music เนี่ยกลายมาเป็นบริษัทลูกที่คอยดูแลศิลปินอย่าง BTS แล้วก็ศิลปินอื่นๆในค่ายอย่างใกล้ชิดแทนซึ่งถ้าให้พูดถึงความยิ่งใหญ่ของบริษัท HYBE ในปัจจุบันเนี่ยนะคะบอกเลยว่ามูลค่าบริษัทของเขาพุ่งสูงไปถึง 270,000 ล้านบาทแล้ว และยังมีบริษัทอื่นๆ ที่อยู่ภายใต้ HYBE อีกมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Source Music ที่เน้นปั้นวงเกิร์ลกรุ๊ปขึ้นมาโดยเฉพาะ Adore ค่ายที่เน้นแนวเพลงแปลกใหม่ ซึ่งวง NewJeans ที่หลายคนน่าจะชื่นชอบกันเนี่ยก็อยู่ในค่ายเพลงนี้ด้วย รวมถึงค่ายเพลงจากฝั่งสหรัฐค่ะ Ithaca Holding ที่มี Justin Bieber แล้วก็ Ariana Grande อยู่เนี่ยก็อยู่ภายใต้ HYBE อยู่ด้วย และอีกบริษัทที่น่าสนใจมากๆ นั่นก็คือ Nexon ค่ะ บริษัทเกมชื่อดังของเกาหลีใต้ที่ทาง HYBE เนี่ยได้มีการไปร่วมทุน เพื่อทำแพลตฟอร์มหนึ่งขึ้นมาชื่อว่า Weverse เพื่อเชื่อมต่อระหว่างศิลปินกับแฟนเพลงอย่างที่เราได้บอกไป รวมไปถึงมีการวางขายสินค้าลิขสิทธิ์จากทางค่ายด้วย และทั้งหมดนี้ค่ะก็คือผลงานของชายที่มีชื่อว่าบังชีฮยอกผู้ที่ปลุกปั้นจากบริษัทที่เป็นค่ายเพลงเล็กๆ ให้กลายมาเป็นค่ายเพลงที่มีมูลค่าในตลาดมหาศาล ส่วนตัวของเขาเองเนี่ยก็ได้ขึ้นแท่นว่าเป็นตัวพ่อที่รวยที่สุดในวงการ K-POP ด้วยทรัพย์สินมูลค่ากว่า 85,000 ล้านบาทเลยทีเดียว จุดเริ่มต้นของคุณบังชีฮยอกเนี่ยนะคะ เริ่มมาจากคำชักชวน
อะไรอะ คำชักชวนชวน
มันได้ยินเสียงเขา
ชวนไม่มีใครขำ
โอ้
ไม่กล้าพูดชักแล้ว
ไล่โน้ตด้วย